สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ Q
ทำไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปก.พี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า Facebook ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม MOU กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืนสู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
กลับมาในช่วงนี้นะคะ เรายังมีองค์ความรู้ด้านการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมกันโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยทำการเกษตรในยุคใหม่นะคะ ต้องทราบถึงทั้งเรื่องของเทคโนโลยี นวัตกรรม ข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆนะคะ เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้ตรงตามความต้องการของตลาดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะมีข้อมูลอะไรที่รอคุณผู้ชมอยู่บ้างนั้น ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ข้าวชุมชนสามัคคีพันธุ์ข้าวตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลยางขาว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เดิมการทำนาข้าวของชุมชนส่วนใหญ่ ประสบปัญหาแมลงศัตรูข้าว และวัชพืชในนาข้าว ส่งผลทำให้ผลผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวด้อยคุณภาพ และผลผลิตลดลง จากนั้นเกษตรกรจึงปรับเปลี่ยนวิธีการปลูก จากนาหว่านมาใช้วิธีปักดำเมื่อได้ผลดีจึงเริ่มชักชวนกันรวมกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ปัจจุบันกลุ่มสามัคคีพันธุ์ข้าวได้ขึ้นทะเบียนตามระเบียบของกรมการข้าว ว่าด้วยศูนย์ข้าวชุมชน พุทธศักราช 2560 มีสมาชิกรวม 38 ราย ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีกระจายในชุมชน โดยมีพื้นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวรวม 1,333 ไร่ ได้ผลผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวกว่า 1,200 ตันต่อปี กระจายเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีให้กับสมาชิกของศูนย์ข้าวชุมชน ส่วนหนึ่งได้ส่งให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์และบริษัทเอกชน รวมทั้งจำหน่ายในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง โดยศูนย์ข้าวชุมชนแห่งนี้ได้เข้าร่วมกิจกรรมหลักเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชน โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปี 2563 โดยได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี กระสอบบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าว และเครื่องจักรกลเกษตรจากกรมการข้าว โดยมีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์เป็นพี่เลี้ยงในการดูแล เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ศูนย์ข้าวชุมชนในทุกๆด้าน ทั้งการจัดการบัญชีครัวเรือน อบรมการผลิตข้าวตามระบบมาตรฐาน GAP และจดทะเบียนการค้าต่างๆ ทั้งยังถ่ายทอดความรู้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพ เพื่อให้ศูนย์ข้าวชุมชนสามัคคีพันธุ์ข้าว สามารถนำความรู้มาปรับใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ได้คุณภาพ ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ได้เป็นอย่างดี
ส่วนใหญ่คือความรู้หลักๆจะมาจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ จุดแข็งของเราก็คือเราจะเน้นสมาชิกในด้านคุณภาพมากกว่า เพราะว่าตอนนี้เรามองว่าการตลาดเป็นเรื่องที่ ไม่ไกลตัว แต่เรื่องคุณภาพเป็นเรื่องที่ต้องรักษาอยู่ตลอดเวลา
ศูนย์ข้าวชุมชนเป็นองค์กรชาวนาที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมการข้าว โดยรวมกลุ่มทำกิจกรรม ร่วมกันในการพัฒนาข้าวและชาวนาในระดับชุมชน เพื่อเป็นศูนย์กลางในด้านการพัฒนาการผลิตข้าวในชุมชน รวมทั้งพัฒนาและส่งเสริมชาวนาให้มีความสามารถในการผลิต การจัดการผลผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีไว้ใช้ได้อย่างเพียงพอและต่อเนื่อง สร้างเครือข่ายเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งมีโครงสร้างการบริหารโดยจัดตั้งคณะกรรมการในการบริหารศูนย์ข้าวชุมชนทุกระดับ ได้แก่ระดับศูนย์ เขต จังหวัด และประเทศ ทั้งนี้ศูนย์ข้าวชุมชนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมหลักเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชน จะได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีจากกรมการข้าว รวมทั้งเครื่องจักรกลเกษตร การถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ซึ่งศูนย์ข้าวชุมชนสามัคคีพันธุ์ข้าวจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ ได้นำแนวทางจากการฝึกอบรมองค์ความรู้เรื่องต่างๆ มาปรับใช้ในการดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และสามารถผ่านเข้าสู่ระบบการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพ ด้วยการบริหารจัดการกลุ่มเป็นอย่างดี จึงทำให้ศูนย์ข้าวแห่งนี้มีประสิทธิภาพ นับว่าเป็นศูนย์ข้าวชุมชนที่มีความเข้มแข็ง และประสบความสำเร็จในการผลิต และกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี เกษตรกรสามารถยึดอาชีพการทำนา มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
ในแต่ละปี กรมการข้าวเองก็จะเสนอของงบประมาณในการไปสนับสนุนเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับศูนย์ข้าวชุมชนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ตอนนี้เรากำลัง สนับสนุนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกลการเกษตรในการที่จะไปผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ได้คุณภาพและก็มีมาตรฐานนะครับซึ่งก็ในแต่ละปีเราก็จะมีการสัมมนา มีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อไปเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับศูนย์ข้าวชุมชนเราโดยตอนนี้ ในส่วนของนครสวรรค์เองก็ถือว่าเป็นศูนย์ข้าวชุมชนที่มีความเข้มแข็งที่จะเป็นตัวอย่างได้ในลักษณะของการ บริหารจัดการตัวเองนะครับเขามีความสำเร็จในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ โดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ดีในการที่จะใช้ในเขตบริเวณภาคกลางนะครับ
เรื่องราวดีๆยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะคะคุณผู้ชมถ้าอยากทำการเกษตรให้ได้ผลผลิตดีมีคุณภาพช่วงหน้าต้องติดตามเพราะว่ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
ค่ะ